อ่ะนี่กินนะ
อ่ะ
อืม
อืม
ต้องไม่ต้องโหย
ไม่อุ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องมันต่าง
ฉันก็จะหาแฟนที่เรียนเก่งๆช่วยงานฉันสักอย่างไง หวานใจเราน่ารักจังให้ซุปไหลด้วย
บ้านเธอเดินทางขวาใช่ปะ
ไม่ใช่บ้านเราทางซ้าย
อ๋อ
ไปจำบ้านใครมา
อ๋ออ๋อ
ไปเดินซุปใครตอนนี้เราไม่อยู
โอ้ย ไม่ก็ก็
่ คนมีแฟน
คนไม่มีแฟน รำคาญเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เอ้ย
อาหาร คนมีแฟน
เออเขาหิวอ่ะ
ได้เดี๋ยวเขาจัดให้
ขอบใจนะ
หิวทำไมไม่ไปหากินเองวะ ใช้คนอื่นอยู่ได้
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย โห นี่เธอมาให้เขาทั้งถาดเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้ป้าแม่ครัวถามว่าจะเอากี่ชิ้นเราบอกว่าเอาทั้งถาดเลยแกก็เลยเอามาทั้งถาดนี่แหละ
โอ้โหเวอร์เกิน
ไม่เวอร์หรอกเราอ่ะอยากให้เธอกินอิ่ม
อืมขอบใจนะ อ่ะนี่กินนะ
อ่ะ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะแล้วก็มีความสุขมากเลยที่มีคนมาป้อนให้อะ
จริงเหรอ
อืม
อาหาร คนไม่มีแฟน
เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ เธอเขาหิวอ่ะเอ้ย เราไม่มีแฟน ซื้อเองก็ได้วะ โอ้ อืมเสียดายเบี้ยนี้ ตั้นแม่งเหมาไปหมดละ
ทาเล็บ คนมีแฟน
เธอ ทาเล็บให้เขาหน่อยดีข้างนี้ไม่ได้ทาเลยอะทาเขาหน่อยดี
โอเค ได้มาดิ
ทาให้ดีๆนะ ทาให้มันดีๆดิ
ก็นี่ไง
ไม่ถ้าปัดหลายๆรอบมันก็จะเป็นรอยแปลงไงเห็นปะเนี่ยไม่เนียนก็ต้องปัดแบบรอบเดียวแล้วปาดเลยอะมันไม่ได้เนี่ยมันขู่ค่ะโหนี่ถ้าเขาถนัดมือข้างนี้เขาทำเองตั้งนานแล้วอะ
มันทำยากมากเลยนะ
ทำให้มันได้ดิมันยากตรงไหนอะเขาก็ไม่เคยทาเล็บทาทาครั้งเดียวทำนะทำรู้เรื่องเลย
โอ้แต่เราแต่เราผู้ชายนะ
อ่ะเอามานี่มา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 
เอาข้างนี้ดีกว่า
เอ้ยโชว์นิ้วกลางทำไมด่าเขาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าไม่ได้ด่าก็อยากทานี่มันดูสวยมากเลย
เออ เออ
นี่ในบอกรอบเดียว
ก็เนี่ยรอบเดียว
นี่ทำไมมันเย็นอ่ะ
ก็นิ้วเธอมันยาวอ่ะ
ยาตรงไหนมันสั้นจะตาย
เห็นไหมนี่เนียนกว่าที่เธอท้ายเราอีกอ่ะ
เออว่ะเธอทาสวยจริงนะ ดูดิ
ไม่ต้องมาคุยแล้วแล้วโชว์ทำไมไม่ต้องมาคุยแล้ว
เอ้าก็โชว์ดิทาเล็บไงก็ทาอยู่นิ้วเดียวเนี่ย งงอะไรก็แค่โชว์เล็บที่ทาให้ดูเฉย
ทาเล็บ คนไม่มีแฟน
นอนตลอดเลยไหนๆแฟนก็ทาเล็บให้เราแล้ว สีก็ยังเหลืออยู่ ทาให้มันบ้างดีกว่าจะได้ไม่น้อยใจ นี่ นี่โอ้โหสวยเลย ทาสวยเหมือนกันแล้วเราทำไมไม่เห็นทาให้แฟนสวยแบบนี้บ้างเลยวะโคตรสวยเลย อุ้ยทำไมออกมาเยอะจังวะ อืม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมรูปเราเป็นสีชมพูหมดเลยวะ ใครแกล้งเราวะเนี่ย
นอน คนมีแฟน
เฮ้ยพอดีเลยอ่ะ
อะไร อะไร
ก็นอนมาตักเธอไง
ไม่เอาไม่ให้นอน
โอ้ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ชอบอ่ะ
โอ้ก็ง่วงอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องโหย
ทำไม
ไม่ต้องไม่ต้องนอนบนตากมีหมอนอ่ะก็ไม่มีหมอนบนหมอนดิโห
อุ้ย เออ โอ้
เนี่ยนอนตรงนี้ดินอน
โอ้โหเห็นเตอร์มันหลับอ่ะเห็นมันนอนเราก็อยากนอนบ้างดิ
ก็ นอนดิ
โอ้
ไม่ต้องนอนบนตากหรอก
นอนทำไมอ่ะ
ก็ไม่ต้อง
โอ้
นอน คนไม่มีแฟน
โหคนไม่มีแฟนต้องนอนตรงนี้อยู่คนเดียวสมหน้า
ทำการบ้าน คนมีแฟน
มาเขาเก่งภาษาอังกฤษเดี๋ยวเขาทำการบ้านให้
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอเคโอ้โห
นี่ง่ายเลยเดี๋ยวสอนให้ด้วยระหว่างนี้ อันนี้สะกดด้วยตัว A นะเข้าใจปะแล้วคำนี้แปลว่าแบบ
อือหือ
verb ใช่ปะแล้วพวก verb อ่ะมันใช้กับอะไรบ้างเราจะมี
อือหือ
verb หนึ่ง verb สอง verb สาม
ทำการบ้าน คนไม่มีแฟน
บัว ทำให้เราบ้างได้ปะ
ไม่อะนายไม่ใช่เป็นแฟนเราสักหน่อย
เฮ้ยได้ยินปะ
อย่าให้ฉันมีแฟนบ้างก็แล้วกันเถอะ
ทำไมมีแฟนได้ทำไมวะ
ฉันก็จะหาแฟนที่เรียนเก่งๆช่วยงานฉันสักอย่างไง
เฮ้ยชาติหน้าแหละแกคงจะมีอ่ะ
ดูถูกกันนี่หว่า หล่อระดับซุปตาร์อย่างฉันอะหาได้แล้ว
โห ซุปตา หน้าแบบเนี้ยคงซุปหน่อไม้มากกว่า
นี่
เต้นติ๊กต็อก คนมีแฟน
เฮ้ยมาหา TikTok กันดีกว่า
ได้เอาเพลงอะไรดี
เพลงเพลงนี้เลยเพลงนี้เลย
ใครถือให้อ่ะ
ก็อันเนี้ยคนนี้ไงมามาถือให้หน่อย
เต้น TikTok คนไม่มีแฟน
เว้ยถือดีๆดิ
ดีดี เออ
อุ้ย
จะเสร็จหรือยังวะ
อีกเทคนึงอีกเทค
สิบรอบแล้วเนี่ย
อีกเทคนึงอีกเทคนึงมามาเอามามา
ขออีกเทคนึง มาอีกเทคนึง
เปลี่ยนเพลงแล้วอะ
โอเคได้ดูไปก่อน
เอาเพลงต่อเพลงต่อเพลงต่อ
เอ้า
เอาเพลง
เพลงเอ่ออันนี้ด้วยกันอันนี้ด้วยกันนะอ๋อเพลงนี้ด้วยกันนะเลิกกักโอเคนะ
อืมเอาจริงอ่ะโอเคมา
โอเคหนึ่ง เดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดนะก็คือเลิกกัก
โทรศัพท์ คนมีแฟน
ใครทักมา
อะไรเพื่อนไงก็เพื่อนเพื่อนทักมา
เพื่อนอะไรชื่อกิ๊ก
เอ้ยอ่ะชื่ออะไรนะ ก็เพื่อนผู้หญิงอ่ะ
ทักอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่มีอะไร
ใคร อะไรเนี่ยโอปอ ไม มิ้นแต้มยาย่าใครอ่ะ
ก็เพื่อนทั้งนั้นแหละอุ้ย
เพื่อนจริงเหรอ
ก็ใช่ไงก็มีมีแต่เพื่อนหมดแล้ว
เธอว่างไหมเสาร์นี้ไปเที่ยวกัน
ก็นัดนัดเพื่อนไปดูหนังกันไปเที่ยวกันไงแต่ใช่ เอ้า
โทรศัพท์ คนไม่มีแฟน
ทำไมไม่มีใครทักมาหาเราเลยวะ ไม่มี หรือว่า ก็ยังไม่มี เฮ้ย ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ย มีความจนหน้าจอจะแตกหมดแล้วยังไม่มีใครทักมาเลยอ่ะ
ถ่ายรูป คนมีแฟน
นี่เธอถ่ายรูปเขาบ้างสิคนอื่นจะได้รู้ว่าพวกเราเป็นแฟนกันถ่ายรูปคู่เลยนะ
ได้
มาดิ
โอ้เห็นเลย หนึ่งสอง โอเคงั้นขอลงรูปนี้นะ
ได้ โพสเหรอ
ใช่
ไวไหนขอเช็คสิ เฮ้ย เมื่อกี้ถ่ายไปกี่รูป
ก็ประมาณยี่สิบรูปอะ
แล้วทำไมถึงเลือกรูปนี้
ใครลงคนนั้นรอด
ไหน ดีไหนมา
ถ่ายรูป คนไม่มีแฟน
หวานใจเราน่ารักจังให้ซุปไหลด้วย
ไอเตอร์เสร็จยังวะ
เสร็จละไปได้เลย ไปดิโอ้ย แค่นี้ก็ไม่อายใครแล้วว่าเราไม่มีแฟน
เปิดประตู คนมีแฟน
เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเขาเปิดให้
เข้าใจนะ
เปิดประตู คนไม่มีแฟน
เฮ้ย โอ๊ย อะไรวะปิดประตูใส่หน้าเราเฉยๆถ้าเป็นสาวๆนี่เปิดตั้งนานเลยตอนนี้ เฮ้ย
กลับบ้าน คนมีแฟน
ไปกลับบ้านกัน งั้นเดี๋ยวเราไปส่งเธอที่บ้านก่อนนะ
ได้
บ้านเธอเดินทางขวาใช่ปะ
ไม่ใช่ บ้านเราทางซ้าย
อ๋อ
ไปจำบ้านใครมาไปเดินสุดท้ายตอนนี้เราไม่อยู
อ๋ออ๋อ โอ้ย ไม่ก็ก็
่
กลับบ้าน คนไม่มีแฟน
นี่ก็ใกล้มืดแล้วนี่หว่า น่ากลัวแฮะ เฮ้ย เฮ้ยนกบ้าอะไรมาร้องตรงนี้เนี่ยเฮ้ย งงเวงเลยว่ะเฮ้ย
อุ้ยวิ่งหนีมาตูดเลยอะอย่างนี้ต้องเอาให้เข็ดตามไปดีกว่า
เฮ้ย ทำไมวันนี้ทางกลับบ้านเรามันรู้สึกแปลกๆวะ วังเวงมาก เฮ้ยมาที่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย